จริงๆแล้วคลิปนี้ผมไม่ได้มีแผนว่าจะทำเนื้อหานี้ไว้เลยนะ แต่ว่ามีหลายคนมาคอมเมนต์บอกครับทั้งในไลฟ์สดแล้วก็ในคอมเมนต์ของคลิปวิดีโอต่างๆ ว่าช่วยทำรีวิวของรางวัลการเติมเงินมูลค่า หกแสน กระดุมแดงและ เจ็ดแสน กระดุมแดงหน่อย ซึ่งของรางวัลก่อนหน้านี้เราเคยทำรีวิวไปแล้วว่าเมื่อเราเติมกระดุมแดงไปตามจำนวนที่เขากำหนดแล้วจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์คลิปวิดีโอนั้นไว้ตรงตัว ไอ มุมขวาบนของวิดีโอนี้ให้ดูนะฮะ ส่วนในคลิปนี้เรามาสรุปกันหน่อยฮะว่าเมื่อเติมไปถึง หกแสน กระดุมแดงและ เจ็ดแสน กระดุมแดงแล้วจะได้ของรางวัลอะไรเป็นการตอบแทนกันบ้างฮะ
Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้งแจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง หนึ่ง เปิดตัวโปรใหม่เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก หนึ่ง แจกทุกชั่วโมง เด้ง สอง เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง สาม สะสมเงินคืนไว้ลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย
โอเค เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลชิ้นแรกในการเติมกระดุมแดงหรือ Echo ไปถึง หกแสน กระดุมแดง ชิ้นแรกจะเป็นท่า Emoticon หรือว่าท่าทางเมื่อเข้าไปอยู่ในเกม ทั้ง Hunter และ Survivor ได้ทั้งคู่เลยครับ ท่าทางนี้จะมีชื่อว่ากระจกสี่ฤดู ผมจะพาทุกคนมาดูในมุมมองของผู้รอดชีวิตหรือว่า Survivor กันก่อนครับ ก็กดท่า Emote ขึ้นมาเลยฮะ กระจกสี่ฤดู มันจะมีกระจกเกิดขึ้นมาทั้งหมด สี่ อันฮะ ถ้าเกิดตัวละครไปจิ้มโดนกระจกบานไหน สภาพอากาศโดยรอบของเธอก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบไปด้วยนั่นเองครับ อย่างที่บอกครับกระจกสี่ฤดูจะมีอยู่ด้วยกันสี่อย่าง ถ้าเกิดจิ้มไปโดนทางด้านของสีน้ำตาลก็จะเป็นฤดูใบไม้ร่วงครับ มีใบเมเปิลเนี่ยลอยหล่นลงมา ถ้าเกิดสมมติว่า survivor จิ้มไปโดนทางด้านของฤดูหนาว มันก็จะมีทางด้านของตัวหิมะลอยลงมา สร้างความหนาวเหน็บสร้างความหนาวเย็นครับ หากทางด้านของผู้รอดชีวิตจิ้มไปโดนทางด้านของฤดูใบไม้ผลิก็จะมีทางด้านของดอกไม้ใบไม้ปลิวลงมาจากด้านบนนั่นเองครับผม และกระจกบานสุดท้ายจะเป็นบึงบัว เมื่อจิ้มไปโดนบึงบัวแล้วก็จะมีดอกบัวกอบัวเกิดขึ้นบริเวณด้านล่างเท้าของตัวละครนั้นๆนั่นเองฮะสำหรับทางด้านของผู้ล่าหรือว่า Hunter ก็จะมีท่าทางเหมือนกันเลยฮะ เป็นกระจกสีฤดู ถ้าเกิดจิ้มไปโดนฤดูหนาวก็จะมีทางด้านของหิมะโปรยปลาย จิ้มไปโดนทางด้านของดอกบัวเนี่ยก็จะมีดอกบัวเกิดขึ้นบริเวณด้านล่างหรือว่าเท้าของเขา จิ้มไปโดนทางด้านของฤดูใบไม้ร่วงก็จะมีใบเมเปิลร่วงโรยลงมาจากด้านบน แล้วก็ถ้าเกิดจิ้มไปโดนฤดูใบไม้ผลิก็จะมีพวกดอกไม้ใบไม้ปลิวๆออกมานั่นเองครับ เรามาดูกันต่อกับของรางวัลชิ้นที่สองของนักเติม หกแสน กระดุมแดงจะได้เป็นเอฟเฟกต์รูปที่มีชื่อว่ารักที่นุ่มนวล feel มันก็จะคล้ายๆกับหูแมวหรือว่าหูหมาจิ้งจอกอะไรประมาณนั้น เราแค่ mix รูปของเราให้มันตรงกับหูแมวเนี่ยมันก็จะมีความน่ารักแบบนี้เลยนั่นเอง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเลือกรูปไม่ดีเลือกรูปไม่ได้ match กันเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆไปซะหน่อยละฮะก่อนนี้เราไปดูกันต่อกับของรางวัลชิ้นที่สามของมิตรรักนักเติม หกแสน กระดุมแดงฮะ ของรางวัลที่ได้ไปนั่นคือกรอบแท็กแบบเคลื่อนไหว วี สอง วิธีการใช้งานก็ง่ายๆครับให้เราไปที่หน้าแชทตรงไหนก็ได้นะจากนั้นก็กดที่รูปฟันเฟืองเป็นการตั้งค่าครับแล้วเพื่อนๆจะเห็นคำว่ากรอบแท็กล่างสุดนะฮะกดเข้ามามันจะมี วี หนึ่ง แล้วก็ วี สอง ครับสิ่งที่เราได้มาล่าสุดนั่นก็คือกรอบแท็กเคลื่อนไหวแบบที่สองนั่นเองฮะต่อมาเมื่อเราไปพิมพ์ข้อความไม่ว่าจะในแชทโลกหรือว่าแชทส่วนตัวเนี่ยมันก็จะมีกรอบฉายาเกิดขึ้นมาก็จะมีความโดดเด่นกว่าคนทั่วไปนั่นเองฮะแล้วมาดูกันต่อครับกับของรางวัลชิ้นที่สี่สำหรับยอดเติม หกแสนกระดุมแดงครับจะได้เป็นเอฟเฟกต์กรอบแชทระดับที่สามนั่นเองฮะซึ่งการตั้งค่าก็จะเหมือนเมื่อสักครู่เลยฮะเข้าไปที่แชทไหนก็ได้แล้วก็ไปที่ฟันเฟืองตั้งค่าครับจากนั้นไปที่ฟองสนทนานะฮะเลื่อนลงมาด้านล่างนิดนึงครับซึ่งของรางวัลที่เราได้มาจะอยู่ในระดับที่เจ็ด แปด แล้วก็เก้ามีเอฟเฟกต์ที่แตกต่างกันออกไปอันที่เจ็ดครับจะเป็นเหมือนขนนกปลิวๆออกมาส่วนอันที่แปดเนี่ยจะเป็นเหมือนทุ่งหญ้านะฮะมีสีเขียวนิดนึงฮะส่วนอันสุดท้ายอันที่เก้าจะเป็นเหมือนท้องทะเลมีคลื่นน้ำอยู่นั่นเองฮะและนี่คือผลของการทดสอบกรอบแชททั้งสามอย่างครับเพื่อนๆชอบอันไหนก็สามารถตั้งค่าแล้วก็ใช้งานได้เลยนั่นเองฮะ แล้วมาดูกันต่อกับของรางวัลชิ้นที่ห้าสำหรับยอดเติม หกแสนกระดุมแดงครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นเอฟเฟกต์เปลี่ยนสีข้อความแชทระดับที่สองอย่างแรกก็คือมาตั้งค่าก่อนในตั้งค่าแชทนะครับผมจากนั้นไปที่สีอักษรสนทนาเราสามารถเลือกได้เลยหนึ่งหรือสองก็ได้ซึ่งอันหนึ่งเนี่ยเราได้มานานละอันที่สองนี่คืออันล่าสุดที่เราเพิ่งได้มาสีก็จะมีการแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยผมทำการทดสอบให้ทุกคนได้ดูครับมีเอฟเฟกต์แบบที่หนึ่งแบบที่สองแล้วก็ไม่มีเอฟเฟกต์เพื่อนๆชอบแบบไหนก็จัดไปได้เลยนะฮะแล้วนี่ก็คือเอฟเฟกต์สีทั้งหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นกรอบแชทกรอบแท็กรวมถึงสีของตัวอักษรก็มีการเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดจะทำให้แชทของเราดูโดดเด่นกว่าใครเพื่อนในช่องแชทโลกนั่นเองครับของรางวัลชิ้นสุดท้ายสำหรับยอดเติม หกแสนกระดุมแดงก็จะเป็นหลอดไฟหรือว่าแรงบันดาลใจจำนวน แปดพัน หลอดครับสำหรับหลอดไฟนี้เราสามารถนำไปสุ่มกาชาได้ครับที่ง่ายๆก็คือ แปดพัน หลอดไฟเท่ากับ แปดพัน กระดุมแดงเช่นเดียวกันฮะแล้วก็ผ่านพ้นไปที่เรียบร้อยครับสำหรับของรางวัลการเติม หกแสนกระดุมแดงหรือ หกแสน แอคโค คราวนี้เรามาดูกันต่อกับ เจ็ดแสนกระดุมแดงหรือ เจ็ดแสน แอคโค จะมีของรางวัลทั้งหมด ห้า ชิ้น ห้า อย่างด้วยกัน ของรางวัลชิ้นแรกจะเป็นกรอบรูปแบบเคลื่อนไหวได้ที่มีชื่อว่าพันวิหกสรรเสริญโดยจะเป็นกรอบรูปสีขาวมีนกตัวสีขาวบินอยู่รอบๆจำนวนมากมายเลยนั่นเองครับต้องบอกเลยว่าให้ feel ความสวยงามรวมถึงความลายตาไม่น้อยเลยนั่นเองคราวนี้เราไปดูกันต่อกับของรางวัลชิ้นที่สองสำหรับยอดเติม เจ็ดแสนกระดุมแดงกันบ้างครับโดยจะเป็นรูปโปรไฟล์แบบเคลื่อนไหวที่มีชื่อว่าสี่ฤดูกับคุณโดยจะเป็นรูปของตัว Gardener หรือคนสวนที่มีการหมุนตัวและมีการเปลี่ยนชุดไปในตัวด้วยนั่นเองครับฝากเพื่อนๆนับหน่อยครับว่า Gardener มีการเปลี่ยนชุดทั้งหมดกี่ชุดนั่นเองฮะ คราวนี้เราไปดูกันต่อกับของรางวัลชิ้นที่สามสำหรับยอดเติม เจ็ดแสน กระดุมแดงครับ โดยจะเป็นเอฟเฟกต์ปฏิสัมพันธ์การต่อสู้ภายในเกม ซึ่งเพื่อนๆจะเปิดใช้งานเอฟเฟกต์นี้หรือจะปิดก็ได้ โดยที่เราสามารถไปที่ปุ่มตั้งค่ารูปฟันเฟืองมุมขวาบนครับ จากนั้นกดไปที่หัวข้อเอฟเฟกต์ครับ เลื่อนมานิดนึง จะมีคำว่าตั้งค่าเอฟเฟกต์พรสวรรค์พิเศษและปฏิสัมพันธ์จากยอดการเติม ในส่วนนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปิดหรือปิดได้ทั้งหมดเลยฮะ ชอบเอฟเฟกต์ไหนก็เปิดไว้ไม่ชอบก็ปิดได้ครับ มีทั้งของผู้รอดชีวิตแล้วก็ผู้ไล่ล่าหรือว่า hunter นั่นเองครับ ข้อมูลค่อนข้างเยอะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตยกตัวอย่างให้ดูสักอันสองอันก่อนละกันผมพามาดูในมุมมองของผู้รอดชีวิตก่อน จอซ้ายเนี่ยจะมีการเปิดเอฟเฟกต์การถอดรหัสครับ จอขวาไม่มีการเปิดเอฟเฟกต์นะ เพื่อนๆจะสังเกตว่าจอซ้ายเนี่ยมันจะเหมือนมีตัวอะไรลอยๆขึ้นมาด้วย นี่คือเอฟเฟกต์ของยอดเติม เจ็ดแสน กระดุมแดงฮะ ในฝั่งของ Hunter ครับผมเปรียบเทียบให้ดูการกระโดดข้ามหน้าต่างฮะ จอซ้ายจะมีเอฟเฟกต์เกิดขึ้นมาเป็นรูปแมวนะ ส่วนจอขวาจะไม่มีนั่นเองครับ ของรางวัลชิ้นที่สี่สำหรับยอดเติม เจ็ดแสน กระดุมแดงจะเป็นเอฟเฟกต์พรสวรรค์การต่อสู้ครับซึ่งเพื่อนๆสามารถเปิดและปิดเอฟเฟกต์ในส่วนนี้ได้เหมือนหัวข้อเมื่อสักครู่เลยครับ ไปที่หัวข้อตั้งค่าครับ จากนั้นไปที่เอฟเฟกต์แล้วก็ไปที่ตั้งค่าเอฟเฟกต์พรสวรรค์พิเศษ และปฏิสัมพันธ์การเติมเงินสะสม ในส่วนพวกนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับเรื่อง perk ครับ เมื่อเราใช้ perk พวกนี้มันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมขึ้นมา เราจะเปิดก็ได้ เราจะปิดก็ได้เช่นเดียวกันผมขออนุญาตยกตัวอย่างในมุมมองของผู้รอดชีวิตก่อนกับ perk Flywheel Effect จอซ้ายมีการเปิดเอฟเฟกต์ครับ จอขวาไม่เปิดเอฟเฟกต์การเปิดเอฟเฟกต์จะมีคล้ายๆกับปีกนกสีทองอยู่ตรงไหล่ทั้งสองข้างของผู้รอดชีวิตด้วย ตัดภาพมาที่ Hunter ครับ เมื่อมีการใช้ perk Detention หรือว่าตาแดง หากเพื่อนๆเติมกระดุมแดงถึง เจ็ดแสน กระดุมแดงและมีการเปิดเอฟเฟกต์อยู่ เอฟเฟกต์ของตาแดงนั้นจะมีความอลังการมากกว่าตาแดงทั่วไป และนี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกหนึ่งคลิปนะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวมากเกินไปนั่นเองครับของรางวัลชิ้นสุดท้ายสำหรับยอดเติม เจ็ดแสน กระดุมแดงจะเป็นหลอดไฟหรือแรงบันดาลใจจำนวน แปดพัน หลอดนั่นเองครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้แทนทางด้านของตัว Echo หรือกระดุมแดงได้เลยในการสุ่มกาชานั่นเองครับ และนี่ก็คือของรางวัลใหม่ล่าสุดครับ กับยอดเติม หกแสน กระดุมและ เจ็ดแสน กระดุม เพื่อนๆได้ดูแล้วมีความรู้สึกยังไง สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะฮะ และในคลิปนี้ผมได้จากลาทุกคนไปแล้วจริงๆแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีครับ